สนับสนุนโดยเสม็ดซีไซด์รีสอร์ท จุดหมายของเราอยู่ที่อ่าวน้อยหน่านะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 นาที รถโดยสาร 2 แถวพาเรามาส่งถึงหน้าที่พักกันเลยทีเดียว กับค่าโดยสารแบบเหมาเหมา 200 บาท และที่นี่คือเสม็ดซีไซด์รีสอร์ทอ่าวน้อยหน่า ไม่รอช้าค่ะ ขนสัมภาระเตรียมเช็คอิน เลือกห้องในแบบที่อยากพักกันเลยค่ะ
สำหรับเสม็ดซีไซด์รีสอร์ทนะคะ สามารถเดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ ซึ่งนะคะตั้งอยู่บริเวณอ่าวน้อยหน่า อ่าวนี้เนี่ยยังเป็นที่รู้จักไม่มากนักนะคะทำให้บริเวณอ่าวน้อยหน่านั้นนะคะ เงียบสงบมากๆ และก็ที่สำคัญเลยค่ะ หาดทรายเนี่ยขาวน้ำใสมากๆด้วยค่ะ ซึ่งการเดินทางสะดวกสบายมากค่ะ หากลูกค้านะคะมาจากท่าเรือก็สามารถต่อ2แถวค่ะ ห่างกับท่าเรือนะคะเพียง 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับเสม็ดซีไซด์นะคะก็สามารถรองรับลูกค้าได้ทุกกลุ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มครอบครัว หรือว่าจะเป็นกลุ่มบริษัทค่ะ เนื่องจากนะคะสำหรับหน้าหาดของเรามีความเงียบสงบมากๆ กลุ่มไหนที่อยากจะมาเล่นน้ำในเป็นแบบหาดส่วนตัวนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะและก็มีความปลอดภัยสูงด้วย ส่วนในเรื่องของปาร์ตี้ค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะมีจุดรองรับปาร์ตี้ขนาดเล็กสำหรับกลุ่มวัยรุ่น และก็กลุ่มบริษัทได้อีกด้วยค่ะ
เสม็ดซีไซด์ที่พักติดริมทะเลที่มาพร้อมกับความเป็นส่วนตัวส่วนตัว มีชายหาดสำหรับเล่นน้ำทะเลได้นะคะ แล้วก็ยังมีห้องพักพร้อมให้บริการนักท่องเที่ยว ทั้งแบบมาเป็นคู่มาเป็นกลุ่ม เป็นแก๊งหรือว่าจะมาเป็นครอบครัวถึง 23 ห้องเลย ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นค่ะ สีสันก็สดใส ซึ่งแต่ละห้องก็ตกแต่งไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะเน้นความสะดวกสบาย โดยมีห้องพักให้เลือกถึง 4 แบบด้วยกันค่ะ ห้องพักในแต่ละแบบก็จะถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวนะคะ แต่ละมุมของพื้นที่ที่แสนจะร่มรื่น เต็มไปด้วยสวนและก็ต้นไม้น้อยใหญ่ค่ะ โดยจากบริเวณล็อบบี้ส่วนของพื้นที่ต้อนรับ เดินขึ้นบันไดเชื่อมต่อไปสู่อาคาร 4 ชั้น จะเป็นห้องพักแบบ Deluxe Sea View ค่ะ มีทั้งหมด 10 ห้องนะคะ ห้องกว้างวิวทะเลสำหรับ2ท่านก็จะมีหลายห้องที่เป็นมุมสวย เห็นวิวเต็มๆ อย่างห้องที่อยู่บริเวณชั้น 4 ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างจะส่วนตัวเลยล่ะค่ะ มีระเบียงกว้างๆสำหรับนั่งเล่น ภายในห้องก็ตกแต่งเรียบง่าย แต่ต้องขอบอกไว้นิดนึงนะคะว่าห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยทีเดียว การตกแต่งของห้องแบบ Deluxe Sea View นะคะ ทุกห้องก็จะมีความต่างกันค่ะ อย่างห้องในชั้น 3 ห้องนี้ก็ให้อารมณ์อบอุ่นเหมาะสำหรับคู่รักค่ะ รองรับที่ 2 ท่านเช่นกัน ถัดมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นห้องแบบ Deluxe View สวน มีทั้งหมด 9 ห้องค่ะ ซึ่งจะเป็นบ้านแบบชั้นเดียว ขนาดพอเหมาะพอดี รองรับสำหรับ 2 ท่านในโซนด้านหน้า ใกล้ทะเล หน้าติดสวน จุดเด่นของทุกห้องพักที่นี่นะคะ ก็คือสีสันที่เลือกใช้ให้แต่ละห้องไม่ซ้ำไม่เหมือนกันเลยค่ะ และห้องแบบที่ให้อารมณ์ความใกล้ชิดติดทะเลที่สุดก็ต้องห้องนี้เลยค่ะ Beach Front นะคะ มี 4 ห้องค่ะ ทั้ง 4 ห้องออกแบบตกแต่งภายในแตกต่างกัน อย่างห้องนี้นะคะจะเป็น Beach Front แบบชั้นเดียว หันหน้าออกทะเล มีระเบียงกว้างสำหรับสังสรรค์ปาร์ตี้ ภายในห้องก็จะมีพื้นที่นั่งเล่น ส่วนห้อง Beach Front อีกแบบจะเป็นแบบ 2 ชั้นนะคะ ชั้นล่างจะมี 2 ห้องนอน ชั้นบนอีก 1 ห้องกว้างๆ สามารถปรับเป็นห้องพักครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับเสม็ดซีไซด์นะคะ ห้องพักของเราก็จะมีทั้งหมด 23 ห้องค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกัน ทั้งรูปแบบของ Deluxe Deluxe Sea View มี Beachfront และก็ในรูปแบบของครอบครัวกับห้อง Family นั่นเองค่ะ แต่ละรูปแบบนะคะก็จะมีความโดดเด่นและก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป เหมาะกับหลาย ๆ กลุ่มนั่นเองค่ะ
เลือกห้องพักในแบบที่ชอบกันได้หรือยังคะ จะเลือกแบบติดทะเลไว้สังสรรค์กลุ่มเพื่อน หรือว่าจะรักวิวสวนที่แสนจะร่มรื่น หรือจะชอบความเป็นส่วนตัวสุดๆ กับห้องกว้างๆโซนดีลักซ์วิวทะเล ก็เลือกตามชอบได้เลยนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเดินเล่นหน้าหาดทานมื้อค่ำรอตกหมึกกันต่อกับที่นี่เสม็ดซีไซด์รีสอร์ทค่ะ